อันนี้นะครับสำหรับที่คนที่อยากรู้นะครับว่าเหรียญหนวดนะครับที่มีทั้งเก๊ทั้งแท้เนี่ยนะครับ มันมีผลของการเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์มีโลหะผสมในเหรียญยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ นำมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ครับตรงนี้ ที่มีนี่ก็คือเหรียญหนวดนะครับ มีเก๊หลายรูปแบบทั้งแท้ทั้งไม่แท้นะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะไล่ทีละเหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูค่ากันแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง คือการใช้วิทยาศาสตร์หลักการวิทยาศาสตร์นะครับ หลักส่วนผสมของเนื้อโลหะเนี่ย ช่วยได้เยอะนะครับในการพิสูจน์เก๊แท้ของเหรียญ ตอนนี้เราก็เริ่มแล้วนะเหรียญแรก ใช้เวลาประมาณ1 นาทีนะครับ แล้วก็แต่ละเหรียญเนี่ยนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้วย อันนี้แบบว่าเก๊ราคาถูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลนะครับ ว่ามันมีเงินผสมบ้างไหมหรือไม่มีเลย นะครับเห็นขาวๆแบบนี้ เหรียญแรกนะครับเหรียญแรกก็เงินส่วนผสมเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเหลืออีกประมาณ15 วินาทีตอนนี้พบเป็นเงิน 99.66 ครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็ ที่เห็นนี่นะครับ นี่เหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้มีค่านะครับ มีค่า ตามนี้เลยนะครับ ปรากฏว่าเป็นเงินอยู่ 99.66 นะครับแล้วก็มีทองแดงผสมเล็กน้อยนะครับเหรียญนี้ อันนี้เหรียญปลอมนะครับ เหรียญนี้น้ำหนักประมาณ13 กรัมเศษ มาดูกันครับอันนี้เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ ปลอมได้ถูกที่สุดนะครับเหรียญนี้50ประมาณ50 บาทนะครับอันนี้ปลอมขายอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับ เหรียญนี้ที่ปลอมถูกๆนะครับเรามาดูผลกันนะครับก็คือตัวนี้นะฮะ ไม่มีเงินเลยนะครับมีทองแดงนะครับทองแดง68มีซิงค์16นะครับมีนิกเกิลนะครับ มี Fe เหล็กนะครับก็ อันนี้ผลของเหรียญนี้นะครับ ไม่มีเงินผสมนะฮะ ส่วนเหรียญนี้ปลอมเหมือนกันนะครับอันนี้เงิน 99.66 เดี๋ยวเรารอดูเหรียญต่อไปนะครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนวดที่ข้างหลังคือช้างไม่มียอดมงกุฎนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญปลอมอีกหนึ่งประเภทนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับผลนะครับก็คือ มีเงินอยู่ 99.83 นะครับ 99.83 แล้วก็มีทองแดงผสมเล็กน้อยนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งแบบของเหรียญปลอม เนี่ยนะครับอีกหนึ่งแบบของเหรียญปลอมนะครับ ส่วนสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็คือเป็น เหรียญนะครับ หนวดที่ ระยะไม่ได้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญกล่องนะครับซึ่ง เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญนี้เหรียญแท้แต่ว่าเหรียญแท้เรามาดูค่าของเหรียญแท้กันนะครับว่า มีส่วนผสมโลหะเท่าไหร่นี่นะครับ เป็นเงิน 97.58 นะครับแล้วก็เป็นทองแดง 2.41% นะครับอันนี้เหรียญแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญปลอมเหรียญสุดท้ายกันนะครับ มาแล้วครับเหรียญสุดท้าย อันนี้เป็นเหรียญปลอมราคาถูกนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะนี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวรบกวนอันนี้เป็นเหรียญฝรั่งเศสในยุคเดียวกันกับเหรียญหนวดนะครับ อันนี้เป็นเหรียญของฝรั่งเศสในยุคเดียวกับของเหรียญหนวดด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่าเหรียญที่ระลึกแต่นี่ไม่ใช่เหรียญกษาปณ์นะฮะเราจะมาดูค่าเงินกันว่า มีส่วนผสมของเงินสูงแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นเหรียญฝรั่งเศสในยุคเดียวกันครับ มาแล้วครับอันนี้เป็นเหรียญ ฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับยุคเดียวกันแต่ว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญ ที่ระลึกครับสวัสดีครับน้องก๊อฟนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีสัดส่วนของ โลหะเงินผสมเท่าไหร่นะครับ รู้สึกเมื่อกี้ดูคร่าวๆ 95% โอเคครับเดี๋ยวเรามา สรุปกันนะครับว่าเหรียญหนวดนะครับจะมีค่าของโลหะในส่วนผสมของเหรียญแท้เหรียญเก๊เนี่ยแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงนะครับเริ่มตรงนี้เลยครับ เริ่มจากเหรียญปลอมก่อนนะฮะเหรียญปลอมเหรียญนี้นะครับเป็นลักษณะเหรียญเงินนะครับ มีสัดส่วนเงินผสมอยู่ 99.66 นะครับ อันนี้ก็มี ส่วนผสมอันนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างเป็นเหรียญปลอมราคาถูก50 บาทนะครับจะไม่มีส่วนผสมของเงินเลย ตัวนี้เป็นเหรียญปลอมเหมือนกันนะครับ มีเงินผสมอยู่ 99.83 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเหรียญปลอมเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น ปลอมที่ดีขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับแต่ว่า ก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นทองแดงนะครับเป็นซิงค์ เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับมีเงินผสมนิดหน่อยนะครับอันนี้หลากหลาย แล้วก็สุดท้ายครับ เป็นเหรียญแท้ที่ผมได้ข้อมูลมานี่ก็คือ 97.58% แล้วก็มีทองแดง 2.41% นะครับอันนี้ยังไม่เป็นที่ยุตินะผมอาจจะต้องเอาเหรียญหนวดหลายๆเหรียญมาดูกันว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของฝรั่งเศสในยุคเดียวกันนะครับมีเงินอยู่ 95 นะครับ 95 แล้วก็นี่ 4% นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่คือข้อมูลของ สัดส่วน เนื้อโลหะนะครับที่อยู่ในเหรียญหนวดนะครับช้างสามเศียร รศ. 127 ครับ